ครับ 35-80 นะครับ ทีมงานต้าร์ 1,000% นะครับพี่น้องครับ เลขกำกับนะครับ 35-80 ครับ ต้าร์ 1,000% ครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับ ผลงานสิเป็นอย่างไรนั่นนะครับ
กับการสังเวยระวังเด้อ พอใหญ่เนี่ยปล่อยในบ้าน
ครับ ต้าร์ 1,000% นะครับพี่น้องครับ 35-80 นะครับ
ตกใกล้ๆ ได้หลาย ขอให้ต้าร์ 1,000% จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป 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 ไปได้นะครับพี่น้องครับ ที่รี่เลยนะครับ สวยงามมากๆ นะครับพี่น้องครับ
ไปทางดงเนาะ จะคนยังจะไปจังได๋ละบัด
เดี๋ยวก็ลอยออกมา สวยงามมากๆ นะครับ ล่างไปลูกล่างไป
นะ เบิ่งกันไปนะ
ล่างงามๆ นะครับ ทีมงานต้าร์ 1,000% นะครับ โยกแล้วนะครับพี่น้องครับ
ไหล เบน เบียร์ นะ 50 นะครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ทีมงานต้าร์ 1,000% นะครับ ครับ รอระบบหางนะครับพี่น้องครับ ควันยังไม่ได้ดับนะครับ
ไหลออกมาเด้อ ไหลออกมาเด้อ กับยัง เขายังดันนะครับ โอเค
เบิ่งแน่ล่ะ มันเป็นพวกที่
มีหนึ่ง มีหนึ่งอยู่
ควันดับแล้วนะครับพี่น้องครับ รอระบบหางนะครับ
100 ผ่านไป
100 ผ่านไปแล้วนะครับ
ไอ้หนูตัวเนี้ย แจ้งพี่บอกน้อง
หางดี
นี่นะครับพี่น้องครับ ตามมาลุ้นครับ
ตามมาเด้อ
เสี่ยต้านะครับนี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับเสียต้าร์ 1,000% นะครับ
ในที่ขวางดีลีลาการลงมันเป็น
ครับ ไฟนะครับ
เดาะแดะ
นี่ครับรุ่นกับเสียต้าเลยนะครับวันนี้ครับพี่น้องครับ
ไปเรื่อยๆ
มัดเด็ดนะครับนี่ <laughs> ทุกแผ่นกระดาษนะครับ
ไปเรื่อย
เสียต้านะครับนี่ เสียต้า 1,000% นะครับ
มาหลายเสือทุก
ครับ ลุ้นกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ได้450เอาตั้งเก่าหน่อย
นะครับ
200 200สบายสบาย
นี่ครับ
ปีศาจหางนะครับ
เบาครับ
ลำตัวสอหางเอ็ด ลำตัวสอแต่หางนั่นเอ็ด
<laughs> ลำโตสอหางเอ็ดนะครับเสียตาวานะครับพี่น้องครับโอ้
บ่ได้ปวดหัวหรอกกรรมการนั่น
<laughs>
บ่ปวดหัวครับบ่ปวดหัว เพราะเฮ็ดบ่ให้บ่ปวดหัวนั่นนะ
ก็จะเป็นลูกหางอยู่ช่องขาวเด้อ
เฮ็ดให้มาบ่ปวดหัวเฮ็ดให้มาบ่ปวดหัว
ตอนนี้
สุดยอดครับนักหางนะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้80แล้ว ครับจับหัวที่นะครับ ตาบอกว่านอนตา เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีนะครับ
ครับแจ้งท่านคณะกรรมการกองบริการบังไฟที่ทำลายอยู่กลางอากาศผ่าน380ทางตา 1,000% 80 90แต่บังไฟบางที400นะครับ ให้ความสนใจนั้นนะครับ เลขในตอนนี้330นะครับ ขอยกไฟหมุนตีเป็นมันก็แก่เบาเบา แจ้งพี่บอกน้อง
เป็นมาเซ่ลูกพี่
เบามากครับเบามาก
โอ้นี่
ปลายไม่
400บ่แตะไปใหม่นะครับพี่น้องครับเบาเป็นเบาเลยนะครับพี่น้องครับ
แล้วก็บังไฟบางนี้ชนหางครับ ซุปเปอร์เฮง88
เบานะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดนะครับ
คอยยกคอยหมุน คอยหมุนคอยเคลื่อน70ผ่านไปจากหันมา กะยังโบความเก่านะครับบ่แตะปลายไม่ทัน
เบานะครับพี่น้องครับนี่ครับ เข้าไปทางในบ้านนะครับในบางนี้นะครับตา 1,000% นะครับเบานะครับ
ทาง400ทอไหนนะครับที่มอบให้ครับที่หมงนะครับเป็นผู้ให้
เป็นขาวๆนั่น โอ้เจ้าทั้งเลย
เบาครับเบาครับพี่น้อง นี่ครับใกล้จะกระทบไปไม่สูงนะครับนี่
โอ้เขาไปข้างนอกเปิดรถมา
405คะแนนผ่านไป
หาคะแนนผ่านไปแล้วนะครับ
ตามที่บอกนะครับ จากนั้นขึ้นอยู่กับ
ฟังกรรมการเลยนะครับ
ที่บงนะครับจะเป็นผู้มอบ
ดุหางทนหาง นั่งกันอยู่ครับท่านนั่งกันอยู่ท่าน เดี๋ยวบังคุกอยู่ลงละ ตามลงมา
เออ
เตอร์ 435
435นะครับต้าร์ 1,000% นะครับพี่น้อง